เชอรี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมากินเชอรี่ ที่หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆโอ้เปรี้ยวมากดูหน้าสิเปรี้ยวขนาดไหน ตอนนี้คือแบบว่าแดดร่มลมตกห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ อากาศหน้าบ้านก็ค่อนข้างโอเคค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ อันนี้คือต้นเชอรี่บ้านนานะคะ ต้นนี้นี่มีอายุหลายสิบปีแล้วนะคะ เห็นมาตั้งนานนะคะ แล้วเขาก็จะออกลูกสีส้มๆแดงๆเหลืองๆอย่างนี้รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะคะ มันเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีดีนักเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ รสชาติเหรอคะ จะบอกว่ามันจะเปรี้ยวๆ จะเปรียบเหมือนกินมะมะเฟืองนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไซส์เล็กเนาะ ไซส์เล็กเปรี้ยวๆนะคะ ไม่เหมือนมะยมนะคะ เปรี้ยว มะยมนี่คือเปรี้ยวกว่า เรามาเก็บเชอรี่กันดีกว่าจ้า นี่นี่นี่ขออนุญาตปีนนะ ปีน ปีนไปเก็บเชอรี่เพราะว่าอะไร ความสูงเราไม่พอจ้ะเพื่อนๆ นี่ได้เยอะเลยนะคะ ดูสิ สีส้มๆแดงๆเลยจ้า เก็บมาเยอะเลยนะคะ มาชิมดูสักนิดนึง อื้อหือ เปรี้ยวค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ไม่ไหวนะคะ ต้องไปหาพริกเกลือก่อนจ้า นี่มาแล้วค่ะ มันต้องกินแบบนี้นะคะ จะให้แซ่บมันต้องกินอย่างนี้ อืม เม็ด สดๆจากต้นค่ะ สดๆจากต้น ไม่มีแมงนะคะ ไม่มีแมง เพิ่มวิตามินซีแซ่บ ไม่มีแมงค่ะเปรี้ยวดีจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นมาหลายปีแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ